กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่หม่องสู่บ่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวโจ้โจ้ ตอนนี้เฮากำลังสิเฮ็ดกินให้คนงานเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดเวลาเขาเจ้าขึ้นพักเที่ยงแล้ว หาก็เฮ็ดของกินได้อย่างเดียว อีหยัง ลาบ ลาบสุกเด้อ บ่แม่นลาบดิบเด้อ มันสุกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ต้มเนาะ ต้มกระดูก กำลังค้าง กำลังค้างตัวนี้ เดี๋ยวไปเอามะขามมาใส่ก่อน มาใส่ต้ม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กำลังเฮ็ดกินให้คนงานเนาะ <laughs> เฮ็ดลาบขาว
ข้าวก็แล้วนำหลังหมู่ เฮ็ดหยังก็แล้วนำหลังหมู่
ยากเนาะ
ปลานี่ก็ตึกมาทันได้เฮ็ดซ้ำ โอเค น่าจะกินแหละ คันมันของกินบ่พอจั่งเฮ็ดใหม่ ปลาคันย่านบ่ทัน
เวลาพักเด้
สิฮอดเวลาเขาเจ้าขึ้นกินข้าวแล้ว
ตึกปลาก็เพื่อสิได้เนาะ ปลา
เดี๋ยวเฮาไปเอามะขามมาใส่ต้มก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้มนี่ก็ มะขาม เอ้ย ตกซะเนาะ ขาสั่นดอยๆ ดอยๆ เลย โอ้ย บ่อนเหยียบเพิ่นเอามะขามก็ได้ เหยียบลักหัว หมอยขาสั่นแฮงได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยหยุดคลิปไปก่อน ได้แล้วเนาะ มะขามก็ได้ ใส่แล้วบ่แม่ ใส่เบิดนี่ จั่งส้มเนาะ
ก็จืดแต่ว่า มันก็เป็นจืดๆ อย่างนี้เนาะ มันบ่มีเพี้ยแล้วบ่แซ่บ มันเป็นจืดๆ จังเลย
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเที่ยง
สบายดีพี่น้อง
ฝากติดตามช่องบ่าวขวัญเนี่ยเด้อพี่น้อง
ของกินก็เห็นแล้ว มีหยัง
มีลาบ ตำเองได้นี่
ลาบแล้วก็ต้ม แล้วก็ต้มเนื้อฮะ
ทอดปลา
ทอดปลาตำบักหุ่ง
ไผตำ ตำเอง
เจ้าหน้า เจ้าหน้า
ซีมเบิ่งก่อนค่ะเนี่ยนะ
แซ่บ
ผู้สาว ผู้สาวตำ
แซ่บ
บ่แซ่บก็แซ่บเอาเด้อ ผู้สาวตำ
รสตัวเองอะ เนาะ
เฮ้ย เผ็ด
เผ็ดบ่ บ่ได้เผ็ดขนาด
นี้ ตัวพี่เผ็ดนะ
มาเด้อ กินข้าวนำกันเบิดสู่ผู้สู่คน
เฮ้ย มันตำใส่ปากคนหาตัวนั้น เฮ็ดตัวนั้นหา
แบ่งเอา
ใครดอกตำใส่ปาก
เบิ่งดูนี่ มันเผ็ดบ่ มันเผ็ดจางบ่ โอ้ย ย่านเค็ม
โอ้ย สบายดีพี่น้อง แห่นกระดูกอยู่นี่
ทางนี้
โอ้ ตอนกระดูกกองใหญ่ บ่าวโจ้ต้มกระดูกเลี้ยงมื้อนี้นะ เลยแห่น
สิเอาซี้นเอาหนัง จักสิเอาซี้นเอาหนังมาแต่ไส
แล้วก็เลยแห่นกระดูก
กระดูกก็กินแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิกินหยังเนาะ
ว่าสิฆ่าได้อยู่เสาให้กินอยู่ มันหากบ่มี
มันก็บ่ห้ามกิน
อีหยัง
มาล่ะ มากับเขาลูก
อีหยังให้ได้ยินอยู่ โอ้ย
พวกมักอันหาขายพวกปิ้ง
มันบ่เห็นดอก มันเห็นอยู่
มาแม่มาผูกแบบ
มันนั่งอยู่เห็นค่ะ
พวกมันเหนียว
บ่เห็นว่าสิ
มันนั่งเห็นค่ะ
ข้างล่างยามันแล้วเขาว่า เขาเห็นหน้าบ่ได้ พวกอันขายนะ เขาปิดหน้า ปิดหน้าเขาเบิด ทางล่างมันบ่ปิด หน้าเอ้ยว่า
เฮานี่ยังกระสามเฮานี่
บ่ได้
เฮาบ่มักเขาใส่ให้กล้อง
เขานั่น พวกอันเขาอยากกินน่ะ
เอาเขาลูกอ่ะ กิน
ฝรั่งมันถึงอายเนาะ ฝรั่งมันอายเยอะ ฝรั่งลงมามันนั่งปากก็เลย ใส่ส่งฝรั่ง
เฮาน่ะบ่แม่นหยังได๋
มันใส่เพียงอะ มันใส่อยู่ส่งอะ ก็ลงมาเป็น
บ่อยากเข้ากล้องบ่หยังได๋ แต่ขนาดบ่เข้าก็ยังอัน คนเบิดแขวงสะหวันนะเขตนี่ก็ยังติดตามเฮาได้จ้อย แต่เข้ากล้องให้เลย
เฮ้ย บ่ได้เข้าเนาะ
ลอยลอย
คันบ่เข้าก็ยังมีคนติดตามมันดังขนาดนี้แล้ว
ต้มข้าวนี่ละ
มันแซ่บเนาะ
เดี๋ยวจะมาอยู่บ้าน
ซอย
มากินมากิน
มันกว้างหลายนี่
จอยกูก็ตำข้าวอีกแล้วเนาะ
แล้วคุณอยู่กับน้องเขาอย่าง
พวกกินอะไร
ที่เอาหา
โจ้ ก้อยเจียวหวานทานเด้อเฮ้ย
บ่แล้ว อยากกินกับก้อยเองแหละเนาะโต
บ่ต้องหวานนะ
ผักไปเนาะเฮ้ย
บ่แซ่บนะ
เจ้ากินหวาน เฮามันมักกินหวาน
บ่มักเอาเนาะ
ลอย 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 มาสิลูกอ่ะ
บ่มักเอา
แต่เฮาบ่มา มาเจ๊แห้งหวานๆ ดี
หวานนะ บ่แซ่บเนาะ มันบ่เอาแบบว่าพอดี
บานต่างๆ อยู่
แบบนี้แหละเนาะ
มันก้างคะแนนบ่ทอดแห้งล่าง
บ้านก็มีแต่ลาบไปเนาะเอ้ยเนาะ
ตำผิดก็อันตัวนัวใส่แล้ว
ข้างเราเชื่อกว่านั่งนานนะเออถ้ามานั่งนั่นนี่นะฮ้อนฮ้อนกดฮ้อนนี่
เราก็บอกกิน
ไม่ใช่ของเขาเอาหมอย่อออกแล้วฮ้อนน้ำ
ไปเอาไปกินอันน่าจะไม่กระติกมันไม่ใช่เหรอ
ผลไม้แต่ละอย่างเนี่ยพ่อคือง่ายตรงไปคุกกับเบิดเนาะคือต้องไล่กันรถข้อผลไม้
อีหยัง
ตาหนึ่งแม่ไม่แม่จะไม่เหลือ
คือต้องไว้
ตา
ร้อยน้อย
ไม่ได้ไม่ได้
น้อย
เนาะไล่กันรถอันนี้คือไม่ได้ได้หมอหนึ่งหมอเออหนึ่งหมอเนาะผลไม้เนาะ
เออเนี่ยชอบกินเลย
ยัง
ก็ได้ควรกินแทน
หยอกนะเท่ดิเท่ดิว่า
เอาถูกกันของหวาน
คือบอกมากินเฉย
ของหวาน
กินก่อนแล้วอะไรอย่าง
นะมีน้ำตาลเนื้อเผาก็แล้วฮะ
เท่เอาลูกไม่จักแข็งแข็ง
ไม่แห้ง
ไม่ท้องเลยครับ
บีบกินบีบกิน
ไม่ได้เล่าเลยว่ะ
แม่ตัวเลยเฮ้ย
ไปนั่งกินเรื่องง่ายๆก่อน
ก็มาที่เผา
คือหมอทอง
มาเอาที่เขาและมานั่งกินเขาอยู่หันเลย
แม่คือบอกไปเอิ้นมันไหม
ไม่เจอมาหรอ
เด้เลยนะว่าโอ้ย
น้ำตายขนาดคนเฮานี่
ว่ากันตายกับ
ยืดตอนนั้นวะ กูแบ่งหา
ว่าก็ลองมือแล้วเดี๋ยว
เป็นตอนนั้น
เด้หมอตายเลย ยานจะตายแล้วนอนกับเปยอย่างแค่มาแต่หน้านี่เลยตอนนี้
เป็นยังหัวแล้วดูกันได้
พอได้ทองนั่นเลยแข็งเปล่าบ่ใช่ยังยากเนาะ
ให้หน้าก้อย
ย่านตายแล้วมามาแม่กินเขา
เดี๋ยวดีไหมมันเจ็บ
ป้าเดี๋ยว
ไป
แก้ว
เดียวกันหมักคือกันแบบกับหังแนวนี้แหละมั่งบ่นี่งานเลย
แก้วคงเนี่ย
โอ้ยมันหวานเนาะ
น้ำตาลบ่เอิ้น
ยาทองกับเฮาน่ะกินเดียวกันแก้ว
น้ำตาลเลย
ได้กินอิ่มแล้วบ่
แก้วนี่เขามีน้ำตาล
ไปเอามอนมาให้แม่เลยลูก
กินเลยเฮ้ยได้ก็กินให้นี่แหละเอาเข้าไปเลยลงกัน
พี่ด้วย
กินเลยนะ
ผมอยู่ไส ตำหุ่งบ่ ผมอยู่บ่อนตำหุ่งบ่เนาะ
โทรศัพท์มันเป็นอีหยังขึ้นยอดหมกๆ นั่นวะ กล้องบ่ดี ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อท่านผู้ชม
กล้องบ่ดีบ่
เออ กล้องบ่ดี โทรศัพท์นี่มันอยากหมุ่นนั่นแหละ เบิ่งคักแล้ว สงสัยมันอยากแจบแมบแจบแมบแล้วกันนี่ มันอยากตายแล้วโทรศัพท์ ในคลิปนี้ได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อท่านผู้ชม ไว้พ้อกันคลิปหน้า
สามคนเลยกูน่ะ